samrada paradise สวัสดีนะคะ วันนี้จะพาทุกๆท่านนำไม้มงคลเรียกทรัพย์รักสุข กวักมรกต ไข่มังกร ไข่มรกตนะคะ ซึ่งเป็นไม้มงคลที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เขาสามารถอยู่ได้นะคะ ทั้งในน้ำแล้วก็ปลูกลงดินได้สบายๆเลยนะคะ แต่สิ่งที่น่ารักของกวักมรกตนะคะ ใบของกวักมรกตอย่างที่ทุกๆท่านเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ใบนะคะจะอยู่ที่สองใบนะคะ ส่วนแก้วนี้นะคะ ถ้าดูดีๆเนี่ยจะเห็นรากเขาขึ้นมานะคะ ก็จะเป็น เครื่องดื่มนะคะ ที่เป็นเครื่องดื่มสุขภาพแบรนด์นะคะ ขวดที่เราดื่มเป็นเครื่องดื่มสุขภาพต่างๆเนี่ยนะคะ เราสามารถ ไม่ต้องไปทิ้งนะคะ แล้วก็ล้างแล้วก็สามารถที่จะนำใบกวักมรกตนะคะ มาลงไปแช่ไว้ อันนี้สองเดือนแล้วค่ะ รากขึ้นมาแล้วนะคะ ตรงนี้สองเดือนน่ารักมากๆเลยนะคะ เราจะใส่หนึ่งใบหรือสองใบก็ได้ แต่ใส่หนึ่งใบแล้วกลัวโดดเดี่ยวก็เลยเอาเป็นคู่ค่ะ รากขึ้นมาแล้วนะคะ จะเห็นว่ารากขึ้นมาแล้วนะคะ นี่เริ่มมีรากแล้วเห็นไหมคะ นี่คือรากของน้องกวักมรกตเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ มีรากออกมานี่ประมาณเกือบสองเดือนนะคะ ที่ได้กวักมรกต สองใบเนี้ยรากเขาอยู่แต่เราแช่ลงไป เราจะเห็นความสดใสของใบไม้นะคะ แอบน้ำตาลหนึ่งเกล็ดนะคะ ใส่ลงไปเวลาเราปรับน้ำเปลี่ยนน้ำนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราใส่น้ำตาลไปเนี่ยค่าของน้ำนะคะ จะ ยุงจะไม่ลงไปไข่นะคะ แต่อย่าใส่เยอะประมาณสักเกล็ดหนึ่งนะคะ น้ำตาล น้ำตาลทรายของเรานี่แหละค่ะ แต่เป็นน้ำตาลทรายที่ไม่ขัดนะคะ ที่บ้านอย่าใส่ใช้น้ำตาลตัวนั้น แล้วก็ใส่ประมาณหนึ่งเกล็ดนะคะ สองเดือนอย่างนี้นะคะ เราก็ได้อาหาร ส่วนตัวแจกันไหนที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เราก็อาจจะใส่สามใบได้นะคะ แล้วก็กวักมรกตนะคะ อย่างอยู่ในกระถางนี้ เวลาจะตัดนะคะ ก็จะเอาขวดประมาณอย่างนี้นะคะ ใส่น้ำเดินตามไปด้วย ดูว่าใบไหนที่เขาไม่ค่อยสวยนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะนำ ใบที่เฉเกออกจากกอนะคะ ใบที่ดูแล้วมันเยอะไปในกอนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะนำก้านของเขานะคะ ตัดออกมานะคะ เราก็เอามาปักในแจกันได้นะคะ อย่างกรณีอันนี้นะคะ ก็เป็นแก้วนี้นะคะ เป็นกระถางเซรามิกเล็กๆน่ารักน่ารัก อันนี้เราสามารถที่จะเตรียมได้เลยนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเราเองนี่นะคะ ถ้ากระถางประมาณนี้เราก็ใส่ใบกวักมรกตของเราเนี่ยนะคะ ดูเลือกดูใบอันนี้เราสามารถอย่างนี้เหมือนจัดแจกัน เวลาเรามีดอกไม้เราก็สามารถที่จะทำลงไปได้เห็นไหมคะ เนี่ยสวยๆนะคะ จัดลงไปอย่างใบนี้นะคะ อยู่ในต้นใบเขามี มีตัวน้อนน้องหนอนแมลงต่างๆนี่นะคะ ไปกัดกินเขาเห็นไม่สวยทำให้เราก็เอาเขาขึ้นมาลงไปก็มองไม่เห็นละเห็นไหมคะ นี่ก็จะสวยขึ้นมาสามใบ อันนี้ชอบจัดถ้าเกิดใหญ่นิดนึงก็เป็นสามใบนะคะ นี่เราก็จะได้ได้ได้แจกันมรกตที่สวยๆ เราสามารถที่เตรียมพร้อมไปวางที่โต๊ะทำงานข้างๆโต๊ะคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ อยู่ดูหน้าจอ นะคะ อยู่หน้าจอทำให้เราแสบตาเมื่อเราหันกลับมามองนะคะ ใบสีเขียวๆก็จะเป็นการพักสายตาได้อย่างดี เรียกว่าแก้โรคออฟฟิศซินโดรมได้เลยนะคะ เห็นไหมพอใส่ขึ้นมาน่ารักมากๆเลย น่ารักมากๆเลยค่ะ นะคะ เป็นแจกันเซรามิกนะคะ หาซื้อได้นะคะ น่ารักแบบนี้ บางท่านอาจจะนำตัวนี้มาใส่ปากกาดินสอ แต่ลองดูนะคะ ใส่กวักมรกตนะคะ ตั้งที่โต๊ะทำงานของเราพลังน้ำดินไฟลมอยู่ในนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นการเสริมพลังธรรมชาติให้ในโต๊ะทำงานของเราได้ เพราะฉะนั้นกวักมรกตนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ เราตัดออกมา พอตัดไปปั๊บแช่น้ำไปเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ตั้งไว้เก๋ไก๋ได้ด้วย ด้วยกระถาง ด้วยเซรามิกสวยๆ แล้วรากเขาก็จะออกมาเองนะคะ แช่น้ำไว้เช่นนี้นะคะ ก็จะได้ไม้ที่น่ารักที่จะพร้อมเคียงข้างอยู่ที่โต๊ะทำงานของเราได้อย่างมีความสุขได้เลยนะคะ นี่คือ เราพักลักษณะแบบนี้ได้นะคะ ก็จะเก๋นะคะ แล้วหรือห้าโหลสูงๆกว่านี้นะคะ อันนี้ตั้งใจจะทำสามต้นนะคะ แต่ตอนนี้ยังหาได้กิ่งเดียวอยู่นะคะ ก็เป็นคนที่เสียดายเหมือนกันนะคะ ต้นไม้เพียงแต่ว่าดูกิ่งนี้นะคะ เขาไม่ค่อยเอ่อเขาเฉเกออกจากกอนะคะ ก็เลยเอ่อขออนุญาตแม่เขาตัดเขาออกมาเพื่อรักษาความสวยงามให้คงอยู่ต่อไปได้อีก นี่ก็เป็น นะคะ การเรียกว่าเล็กๆนะคะ จากกวักมรกตที่เราสามารถดูแลและขยายพันธุ์ได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ ก็นะคะติดตามฝากติดตามด้วยนะคะ samrada paradise เราทำ YouTube ออกมาด้วยมีเจตนาอยากจะ ให้ได้ยินเสียงให้เห็นภาพว่ากวักมรกตจริงๆแล้วหรือต้นไม้ต่างๆเนี่ยเราสามารถดูแลได้อย่างไรขยายพันธุ์ได้อย่างไร เมื่อเรามีต้นไม้แล้ว อาจจะเห็นน้องเหี่ยวเฉาอย่าเพิ่งทิ้งน้องไปนะคะ เพราะว่าในรากนั้นมีเง่ามีหน่ออยู่นะบางต้นเราก็ดึงออกมาในดินนั้นกระถางนั้นอาจจะหมดอาหารหรืออาจจะมีเชื้อโรคเชื้อราลงไปนะคะทำลายเขาเราก็เอาเขาออกมาพักอาอากาศพักลมสักนิดนึงนะคะเราก็หาบ้านใหม่กระถางใหม่ดินสวยๆบ้านสะอาดๆให้น้องต้นไม้นั้นเข้าไปอยู่รับรองค่ะว่าเขาก็จะมีความสุขแล้วก็แตกหน่อขยายพันธุ์ให้กับเราได้อีกอย่าทิ้งนะคะอันไหนที่ยังพอเพียงแค่เหี่ยวๆนะคะเราก็ดูแลได้สิ่งที่เราได้คือความสุขนะคะที่เราให้ชีวิตกับต้นไม้ต่อไปได้อีกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ samrada paradise นะคะ จะนำคลิปดีๆมาส่งต่อนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็สวัสดีและขอบคุณค่ะ